ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล ขอขมาอโหสิกรรมต่อเทพเทวดาทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่ที่นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และช่วยเปิดทางให้การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า ให้มีความมั่งมี มั่งคั่งเงินทอง ขอให้มีโชคลาภ ค้าขายดี เจ้านายรักใคร่ ทำกิจการอะไรก็ขอให้รวยๆ ขอให้ลูกหลานมีอำนาจ วาสนาบารมี มีคนยำเกรง ไปอยู่ที่แห่งใด ก็ขอให้มีแต่คนรักใคร่ทุกคนด้วยเทอญ